สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งสองสามเนื่องจากมีเพื่อนนะครับชวนผมไปเที่ยวแล้วมันจะถ่ายคลิปลง YouTube ของมัน ผมก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปของผมเอาซะเลยนะครับผมโดยวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ป่าบงเปียงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่กันนะฮะ โดยการเที่ยวของผมนั้นก็จะเป็นการขับรถชิวๆดูวิวกันไปนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็มาซ้อนท้ายผมได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะครับเดี๋ยว เพื่อความปลอดภัยครับผม อันนี้หล่อเลยไม่เห็นหน้ากูแล้วหล่อเลยนะผมไม่เห็นหน้ากูแล้วหล่อเลย โอเคพร้อมแล้วก็ ไปเลยฮะ โอเคครับตอนนี้เราติดฝนแล้วก็พลัดหลงกับเพื่อนนะฮะซึ่งเราต้องรอเพื่อนเราก่อน เพื่อนเราเรามาเรียบร้อยนะฮะ โอ้โหฝน ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับผม เฮ้ย โอเคครับรอเพื่อนผมแป๊บหนึ่งนะครับผมมันกำลังเซตกล้องถ่ายกล้องอะไรไม่รู้ จริงจังนะผมไม่เหมือนผม ก็มาถึงกันแล้วครับป่าบงเปียงทีแรกผมว่าจะถ่ายบรรยากาศตอนขับรถให้ดูแต่พอดีภาพมันสั่นนะสั่นแบบ อย่างนี้ครับผม ผมไม่ต้องสงสัยว่าผมมาทำอะไรตรงนี้มาหลบแดดนะฮะแดดยังร้อนโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวนะครับว่าป่าบงเปียงจะสวยเพียงใด ยืนแป๊บยืนแป๊บ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิวของป่าบงเปียงนะครับผม แน่ตั้งแต่ข้างล่างยันข้างบนครับ ก็จะแบบนี้นะสวยงามดีตาม ระเบียบ คันนาบันดอยนะฮะโอเค งามอยู่นะงามอยู่นะ กล้องผมอาจจะไม่สวยแต่ว่า งามครับผมต้องมาดูด้วยตาเปล่า
เดี๋ยวเราเดินไปหาเพื่อนกันนะครับผม สั่นนิดหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่สั่นขนาดตอนถ่ายรถนะครับพร้อม แหมสวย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  บรรยากาศดีนะฮะ มันยืนถ่ายอยู่เห็นไหมมันยืนถ่ายอยู่ เหมือนหล่อครับเพื่อนผมเหมือนหล่อ ก็หล่อนะครับแต่ว่าหล่อน้อยกว่าผม เดินดีๆเดินดีๆ โอเค อยู่ชิวๆแบบชาวไร่ชาวนานะฮะไม่ต้องวุ่นวายเหมือนในเมือง ที่นี่เขาไม่ใช้ไฟไฟไฟฟ้านะฮะเขาใช้โซลาร์เซลล์กัน แหม บรรยากาศดีจริงๆฮะ ดีเหมือนหน้าตาผมเลย ดูดูมันเหมือนหล่อครับมันหล่อแหมยังจริงจังเกมมิ่งนะฮะ ดูมันดูมัน แน่ หล่อจังเลยเพื่อน เพื่อนยังหล่อเลยอะ เพื่อนผมหล่อฮะ แต่หล่อน้อยกว่าผม
นี่ครับผม ชายผู้มาพร้อมกล้องหนึ่งตัว แหมดูมันดูมัน อย่างหล่ออย่างหล่อ โอเคเดี๋ยวเราไปตัดภาพไปกินข้าวกันเลยนะหิวแล้วตอนนี้ แล้วแล้วก็ถึงเวลาทานอาหารนะครับ <laughs> ทานอาหารนะครับผม
อืม
กับข้าวก็จะเป็นแบบเบสิกเบสิกนะครับ
ครับผมต้มจืดครับ
ครับผมอยู่เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับผมอยู่แบบพอเพียงและเพียงพอ
อืม อืม
แหมอร่อยไหมครับผมเพื่อน
อร่อยครับ
มึงเป็นคนที่ง่ายวะ เออ ทำไมมึงต้องพูดเนอร์
ที่นี่นะฮะบ้านสามร้อยนะเอ้ย ที่นี่นะฮะบ้านหลังคนละห้าร้อยนะมีตั้งข้าวเย็นข้าวเช้า
สามวะ อ่า
ถือว่าคุ้มนะ
มึงขายของเหรอ
อืม
อ๋อขายเก่งนะเพื่อนผมเนี่ยฮะ
อืมอืม
โอเคเดี๋ยวแดกข้าวโอ้กินข้าวกันดีกว่าครับ
จริงจริง
มันไม่หนาวเลยครับผมมันไม่หนาวเลย โอเคพอแล้วเดี๋ยวกูอาบน้ำก่อน
หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ผมก็มานั่งไอ้จิบกาแฟชิลๆกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์กันแล้วนะฮะ โดยสรุปนะครับผมที่ป่าบงเปียงก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมองไปทางไหนก็เขียวขจีไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็ที่นี่เขาไม่ใช้ไฟฟ้ากันนะครับผมเขาจะใช้เป็นพลังงานทดแทนและแบตเตอรี่ ส่วนที่พักก็พอใช้ได้ครับผมดีกว่าบ้านผม แล้วก็ที่นี่เขาเน้นมีความสุขกับธรรมชาตินะฮะทุกครั้งที่ผมมายืนตรงนี้ก็จะมีลมพัดก็จะได้กลิ่นไอของธรรมชาตินะฮะ กลิ่นกาแฟนี่แหละ การที่ผมได้มาเที่ยวตรงนี้ก็ทำให้ชีวิตผมสงบมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าตัวผมนั้นก็ทำงานอยู่ในเมืองนะครับ มันก็วุ่นวายชีวิตผมก็เร่าร้อนเหมือนหน้าตานะฮะ ใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตวุ่นวายอยากพักสงบสงบก็แนะนำป่าบงเปียงครับผมมาแล้วคุณจะไม่ผิดหวังกับบรรยากาศแน่นอน ตื่นมาตอนเช้าก็ น่าสดชื่นมาผมดู สดชื่นไหมอะ โอเคเดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับผมเดี๋ยวจิบกาแฟโชว์ให้หน่อย อร่อยครับผมอร่อย อร่อยมากครับ โอเคเดี๋ยวกินกาแฟอะไรดีกว่าครับผมบ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อยครับผม การที่เรามาเที่ยวที่ดีนั้น เราก็ต้องมาเที่ยวแบบนี้นะครับ แหม เราไม่ควรทิ้งไข่ไว้เรี่ยราดนะครับผม เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี
ใครคือเหี้ยอะไรวะ
เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับผม ไปครับ
เดี๋ยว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 ไอสัตว์มึงเอาเสื้อมาคืนเขาก่อน โอ้โหเกือบดีเลยไอ้เหี้ย
การที่ผมมาเที่ยวครั้งนี้ก็ทำให้ผมรู้ว่า สวรรค์ที่แท้จริงก็คือธรรมชาติ